สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่าน วันนี้เรามาดูชั้นแบบ stack ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ออกแบบให้โล่งขึ้นนะครับ นี่ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ สามารถเอาไปวางซ้อนกันเป็นชั้นๆได้นะครับ หนึ่งเซตจะมี5ถาดนะ ครับลื่นๆเลย1เซตจะมี5ถาดนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะ ก็ถาดจะเป็นถาดรุ่น ถาดสีดำนะ เหมาะสำหรับเราเอาไปกักพวกลูกงูหรือว่างูตัวผู้ที่ไม่ค่อยกินนะครับ อันนี้เป็นถาดดำทึบนะครับ เป็นถาดรุ่นที่เราใช้เลี้ยงหนูกันนะ ไซส์ผมจำไม่ได้นะ ผมว่าประมาณสัก20 ลิตรอะนะครับ ดูฝั่งนี้นะ มันจะเป็นเซตนะครับ เซตหนึ่ง หนึ่งชั้นนะครับ โอ้ผมหามุมแสงก่อนแสงผมไม่ค่อยมี หนึ่งชั้นมี5ถาดนะครับ มีขาย รวมถาดแล้วก็แยกถาดนะ ใครมีถาดอยู่แล้วก็ซื้อเฉพาะตัว stack ไปนะครับ นี่สวยๆเลยนะ มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะ แต่ว่าสีดำจะช้าหน่อยนะครับคุณลูกค้าตอนนี้ผ้าดูสีดำขาดตลาดนะครับ นี่ดู ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าชอบแบบชุดที่2ก็เอามาต่อกันได้นะ ผมจะมีไกด์ล็อกนะครับ วางซ้อนกันได้เลยนะครับ สวยๆนะนี่ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Shopee มาให้ด้วยนะครับ นี่ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ